โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม เออผมลืมชื่อนะ แต่ว่ามันก็ สนุกนะครับ แนะนำแนะนำป้าบ นี่ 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 เรามีของเกรียนก็เกรียนได้ตลอดเวลานะครับ
ตกมา
ฮ่าฮ่า ไงไอ้ซอมบี้อ๋อกระสุน
ดีนะ ได้กี่แสน
นี่นะครับมันเป็นวิธีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครมีเงินเยอะๆก็ซื้อได้นะครับ แบบนี้ มันจะเป็นของที่ดีมากนะครับ เวลาซอมบี้เยอะๆนี่เราก็สามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ มันจะแบบโห
ซึ่งตอนนั้น
จะบอกว่าไงครับ เกรียนมาก เกรียนถึงเกรียนที่สุดอะครับ
คน
นี่ไง นี่ไง
โฆษณาบ้างอะไรบ้าง
นี่ อุตตะ
แล้วปรากฏว่า
จ้างมันนะครับตัวนั้น
อะไร
โอ้ นี่ครับ Barrett Barrett นะครับ Barrett โอ้เราใช้ปืน Barrett นะครับ มันดีที่สุดละสมัยนี้ เฮ้ยมันยังไม่ดีที่สุดนะครับมันยังมีอีกปืนหนึ่งแต่ผมไม่ใช้เพราะมันเกรียนไป เย้ โอเคนะครับเราจะมาเล่นเรื่อยๆนะครับ ไม่รอเลยนะครับ งาน sniper อีกแล้วครับ
เยอะ
sniper ไม่ใช่ sniper ครับแต่ต้องเรียกเป็น sniper
ไม่ให้เยอะ
<laughs>
เข้าใจป่ะแล้ว
โอเค โอเค
ไป
นี่เนี่ย อะไรพี่อะไร
ได้
ตาย ไม่ เราต้องเกงกันนิดนึงอุ้ย อุ้ย นึกว่ากระสุนปืนหมด นี่ไอ้บี้ไอ้บอส บอสไอ้บอสไอ้
ไม่รู้นะ
นี่
ไม่รู้ก่อนเลยไม่หา
โหดนะครับโหดมาก
เอาคนเดียวเสียบปลั๊กนั้นเลย
ยังไม่เคยเจอด่านไหนที่มันกระโดดขนาดนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเจอความเกรียนของจริงนะเพื่อนนี่แน่
ลาก
นี่แน่ โอ้ขอโทษนะคะมีถ้าเกิดมีเสียงเครื่องดูดฝุ่นนะครับนอกห้องเขาดูดฝุ่นกันอยู่ ยิงไปมั่วๆครับมันโดนหมดเลยครับ อ่าปากหัวแตก โอ้เครื่องดูดฝุ่นดังไปไหมครับเนี่ย <coughs> โอ้ขอโทษครับ เล่นอีกสักสองตาแล้วกันครับ <coughs> โอ้ย โอเค ต้องใช้ปืนเวลเจ็ดสินะ เราเพิ่งเวลสี่เองครับจะไปเล่นยังไงดี เออโอเคนะ Mission นี่ครับได้เพชรเยอะ โอเคนะครับ เอิ่มคือผมเล่นด่านอื่นไม่ได้ครับ เวลยังไม่ถึงเวลเจ็ด ก็ เอิ่มไปเล่นต่อดีครับ นี่ด่านนี้จัดเต็ม โอ้ มันเป็น shotgun ครับ ลืมเปลี่ยนปืน ผมต้องใช้สไนยิงไปเนี่ย อ๋อค้างครับ หาตัวพวก นี้บ้าง <laughs> เหลือสี่อันแล้วต้องซื้อใหม่ นี่ครับ ความจริงด่านนี้มันต้องใช้เอ่ม ห้ามยิงตัว มันก็ขึ้นอยู่ เอ้า อุ้ย มาจากไหนนี่ อย่าไหม โอเคครับ นี่ครับ เราต้องใช้ของหนัก จัด นี่คือการ slow motion นะครับ มันบอกให้ผมใช้ อาร์ พี จี จัดการ นี่แน่ ยิงต่อไปนะครับ อย่าเข้ามาไม่ดีไม่ดี โดนเลย ยิงไม่ไหวครับ ตบแทบไม่ไหว มันเยอะเกินไปนะครับอย่างนี้ ไม่เป็นไรนะครับ เรามีโดรนอยู่ ช่วยได้ทุกอย่าง เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ เจ็บ เจ็บครับ เจ็บตอนนี้ อ่ะ มันบอกให้ slow motion นี่แน่ โอ้ อย่าวิ่งเข้ามานะเต็ง ไม่ดีนะ ไม่ดีนะเกรงใจฟังไม่เอานะเกรงใจยากมา <laughs> ผมเพิ่งใช้ปืนพวกนี้นะ วันนั้นซื้ออร่อยจริงๆ ตุ้ม แทบไม่เข้าเลย ตุ้ม <laughs> นี่แน่ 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 เฮ้ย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  มันจะไหนเนี่ย โอเค ตายหมดยัง <laughs> ได้ของฟรีนะครับ ต้องซื้อของก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมิชชั่น เวลห้าเวลห้าตอนนี้เราเวลห้าแล้ว เกมนี้เกมเดียวนะ โดด ปืนที่โหดที่สุดของเรา ก็คูณสองนะครับ อืม เยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมากเลยนะออร่า ได้ปืนใหม่นะครับ อ่า เราต้องอัปเดตตัวที่เราใช้นะครับนี่ตัวนี้ โอเคนะครับ สุ่มกล่องอีกสักสิบกล่องด้วยกันนะครับเราจะไปแล้วนะครับ ว่าจะได้อะไร อืม เยี่ยม Open again อันนี้กล่องที่สองนะครับ โอเค Open again อีกรอบหนึ่ง เราจะเอาแบบรวบๆเลยนะครับ ค้าง เยี่ยมครับ เออกล่องที่ห้านะครับ กล่องที่ห้า โอเค เราเปิดรัวๆนะครับกล่องที่หกโอเค แต่เวลาถือว่ายังดีอยู่นะครับ นี่ไง sniper เอฟ วี บี นะเมื่อกี้ นี่ถือว่าดีเลยใช่ไหมเมื่อกี้ นี่มันต้องได้คืน อี เอ็กซ์ พี เยอะๆนะครับ ผมชอบ โอเค พอครับ Mission Flashback ไหนเมื่อกี้ปืนอะไรใหม่ครับ เห็นอยู่ โอ้โห ลูกซอง ว้าวซองเวลสองนะครับ มีไฟฉายเพิ่มขึ้นนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด โอ้โห ใช่เลย โอเคนะครับ ก็วันนี้ขอ จากลาไปแล้วนะครับ อ๋อ ใช่ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บาย บายบาย ปิด ภาพ